สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวส้นกับพาพี่น้องมาเลาะป่านะครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับ มื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ จะเอาไปวัดในมื้ออื่นนะครับ เดือน 9 ดับ เดือน 9 ดับนะครับ เทศกาลห่อข้าวประดับดินนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ ว่าพี่น้องที่ล้มหายตายจากไปแล้วจะมารับส่วนบุญส่วนกุศลในมื้ออื่นนะครับ ในวันเดือน 9 ดับ และเดือน 10 เพ็ญ เพ็งนะครับ ก็มาหาของนะครับ เตรียมไปวัดมื้ออื่นนะครับ พี่น้องจะหมานบ่หมานนะครับ มาลุ้นมาเชียร์กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นจังใด จะพ้อเห็ดอีหยังสำหรับมื้อนี้ บ่าวส้นมาผู้เดียวนะครับ สาวทรายหาหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ก็จะเอาไปวัดคือกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นสาวทรายนำนะครับ ตามบ่าวส้นมาเลยนะครับ ว่าจะเป็นจังใดนะครับ พี่น้องตามมา ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดตะไคร้ ดอกงามๆ เลยนะครับ พอดี พอดี พอดีนะครับ งามๆ ดอกแรกแหกหมานนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ดอกแรกแหกหมาน อุ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง นี่ เห็ดละโงกก็ออกนะครับ นี่พ้อเห็ดละโงกแล้วนะครับ นี่เห็ดละโงกก็ดอกแรกงามๆ เลยนะครับ นี่ จะได้เอาไปวัดนะครับ ให้มันหมานเด้อมื้อนี้นะครับ มาลุ้นกัน จะหมานบ่หมานนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เห็ดละโงกงามๆ มาลุ้นกันเลยนะครับ เป็นตาหมานบ่พี่น้อง อ้าว ดอกงามพี่น้องตัวนี้นะครับ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง โอ้ย เฒ่าพี่น้องตัวนี้นะครับ เฒ่าแล้ว นี่เห็ดตาโล้พี่น้อง นี่ได้เห็ดตาโล้ไปลาบคักคือกันนะครับ ทำของหวานกะคัก นี่คือสปอร์ของเขานะครับ เฮาเอา เฮาก็บีบนะครับพี่น้อง เมื่อมันเป็นขานะครับ เป็นขาจังซี่นะครับ เฮาก็บีบ บีบให้สปอร์เขาออกนะครับ เพื่อจะได้เป็นเชื้อในปีต่อไปนะครับ นี่ เห็ดก็บ่ค่อยงามพี่น้อง ในช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงท้ายๆ ฤดูกาลของเห็ดนะครับ มีแต่แนวกินนะครับ มีหอย หอยกินนะครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ก็ได้แต่เห็ดตาโล้นะครับ เห็ดตาโล้ ดีที่ยังได้เห็ดตาโล้อยู่นะครับ เอาไปลาบลงวัดนะครับ เห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยมีนะครับ เห็ดหกกอก็มีแต่ดอกบ่งามนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดก็พอได้อยู่พี่น้อง บ่หลายนะครับ บ่ค่อยมีแล้วสำหรับเห็ดอย่างอื่นนะครับ เห็ดละโงกก็เห็นดอกเดียวเท่านั้นนะครับ เห็ดหมกอก็บ่งามนะครับ มีแนวกินนะครับ เฒ่าก็หลายนะครับ ดีที่ยังมีเห็ดตาโล้ให้ได้เก็บนะครับ พี่น้อง พอได้อยู่นะครับ มาในเช้าของมื้อนี้ครับ ถ้าหากหาเมิดมื้อก็สิได้อยู่นะครับ พี่น้อง เห็ดตาโล้นะครับ แต่ว่านี่ก็มาหาตอนเช้านะครับ หลังจากที่วางเวียกวางงานนะครับ กรีดยางเสร็จนะครับ ก็มาเลาะเบิ่งนะครับ ก็จะกลับไปทำข้าวต้มขนมนะครับ ไว้ลงวัดมื้ออื่นนะครับ ในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ที่ยึดถือกันมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ นับถือกันมา ข้าวประดับดินนะครับ เดือน 9 ดับนะครับ พี่น้อง ญาติผู้ล้มหายตายจากไปนะครับ จะได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในมื้อนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ